ตอนนี้เราก็มาถึงโซนนกกันแล้วนะครับทุกคน อีกสักพักหนึ่งเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปทุกคนเดินเข้าไปข้างในกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในจะมีนกอะไรให้เราได้ชมกันบ้างครับทุกคนไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ภายในโดมทางเข้านะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในโซนแล้ว
Wow.
พอเปิดประตูเข้าไปนะครับทุกคนเราจะเจอนกซาปีไหน ยืนรอต้อนรับเราบริเวณทางเข้าเลย นกซาปีไหนนะครับ เราจะพบได้ตามธรรมชาติก็คือบริเวณแถบทะเลอันดามันนะครับ จะอยู่ตามหมู่เกาะต่างๆ ฝั่งทะเลอันดามันครับ เป็นนกเขาจะชอบหากินตามพื้นดินมากกว่าหากินบนต้นไม้กิ่งไม้นะครับ การใช้ชีวิตของเขาก็จะคล้ายๆไก่แจ้นะครับทุกคน เรียกได้ว่าเป็นนกที่ไม่เหมือนนกก็ว่าได้ครับ เราชมความสวยงามของเขาได้เลยครับ ขนเขาจะมีสีเขียวมรกตงดงามนะครับ สีเขียวสลับกับสีดำเดี๋ยวเราจะเดินลึกเข้าไปอีกนะครับทุกคน ไปดูว่ามีนกอะไรบ้าง ภายในโซนนกนี้นะครับ ก็จะมีระบบนิเวศที่เขียวขจี มีน้ำ เป็นธรรมชาติมากครับ ก็กว้างเหมือนกันนะครับทุกคน ทุกคนครับ เราเจอนกยูงขาวครับ เห็นไหมครับทุกคน แต่ตอนนี้เขาไม่ได้รำแพนเจอลูกนกยูงด้วยครับ เห็นไหมครับ กำลังหากินด้วย แสดงว่าต้องมีตัวโต เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นทางเดินลอยฟ้าครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนแล้วนะครับ อยู่บนชั้นลอยฟ้านะครับทุกคน แต่ไม่ค่อยเห็นมีนกครับอยู่ข้างบน นกเขาจะอยู่ข้างล่างกัน เพราะว่าข้างล่างอากาศเย็นกว่าข้างบน ข้างบนอากาศเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ เดินตามทางเดินไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเจอนกไหม
นี้อยู่โซนนกข้างบนนะครับ โซนนก ด้านบนของโซนนก เดี๋ยวเราจะมองลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวพาทุกคนดูวิวข้างล่างกันนะครับทุกคน ดูครับ สวยไหมมองจากข้างบน อันนี้เป็นมุมมองจากข้างบนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจออีกนี่ครับ วิวข้างล่าง
ตอนนี้นกจะอยู่ด้านล่างกัน สัดส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าข้างล่างอากาศเย็น ด้านล่างครับ
ทุกคนเจอนกเขาเขียวด้วยครับ เดี๋ยวเราจะตามหาดูนะครับว่าจะเจอตัวไหม พอดีเมื่อกี้เจอแต่ป้าย น่าจะไม่เจอแล้วครับ พอดีจะถึงทางออกครับทุกคน เรียนเป็นทางวน วนมาที่ทางออก เนี่ยครับ มีลำธาร มีสะพาน มีทางเดิน เดี๋ยวเราไปต่อกันโซนหน้ากับ อี พี หน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ว่าเราจะเจออะไรอีกใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ